ถ่ายข้างให้ก่อนนะ มันมีหูเปิ่นอยู่ในฮะนะ เหมาะดูสิการของไม่
ก็ของไม่แมว เสียบแบตเด้อก็เนาะ
อันนั้นเขามีขึ้นมาแล้ว OPPO เดี๋ยวก่อนถ้ามันโหลดก่อน ตรงปกไหมคะ
หมดแล้ว อ๋อโอเค อืม
โอเค นี่ของแต้นี่
OPPO